เอาละครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะแหมบางทีผมก็ขี้เกียจพูดชื่อเกมแล้วนะ เพราะว่ามันก็เป็นเกมเดิมแต่ว่า part ต่อๆไปนะ โอเค ตอนนี้เราอยู่กับบทที่ 9 นะครับผม บทที่ชื่อว่า Paradiso A Remembrance of the เอ้ย มันคือไอ้นี่ มันแปลว่าอะไรนะเมื่อกี้ลืมแปลลืมมัวแต่พูดชื่อ Remember Time คือเวลาที่จำได้ใช่ไหมเวลาที่ช่วงที่จดจำช่วงเวลาที่จดจำได้ เนี่ยตอนนี้เราอยู่ที่สวรรค์ละ สุสานแห่งการจดจำ Remembrance จดจำหรือว่านึกถึงใช่ไหมหวนนึกถึงนึกออก Paradiso เนี่ยคือสวรรค์แน่นอน
この場所は
หรือที่นี่มัน
まさか。
หรือว่า มาอีกแล้ว ลูกสาวข้าเอ๋ยโอ้ย ไม่ต้องกลัว เพราะข้าเฝ้ามองเจ้าอยู่ ใช่ไหมอ้าวนั่นไง ที่นี่มันหรือว่า ไอเสียงที่พูดเนี่ยผมว่ามันน่าจะต้องเป็นเทพบนสวรรค์แน่ๆเลย เออนาฬิกาฉันเคยเห็นมาก่อน เอ้ยคันหูว่ะ อาจจะว่ามันเช็คได้เหรองั้นเช็คหน่อยไหม ไหมโอเคเป็นพลังงานเวทเป็นพลังงานวิญญาณนะ เป็นแบบเดียวกับที่พวกเทพมี แต่ว่าพลังที่เกิดมาแถวๆนี้จะมาจากไอ้วงแหวนนั่น พลังแบบเดียวกับที่เทพมีนะฮะ เทพพวกไอ้พวกที่มันลงมาจากฟ้าที่เราเติบเล่นอยู่ประจำ <laughs> ผมว่าเราต้องมีเชื้อสายเทพอยู่ในตัวแน่ๆเลยว่ะ ดูจากทรงละ เอากดผิดไปกดจะกดฟันไปกดยิงปืนซะงั้นเลย เอานี่กระโดดอ้อมเข้ามาได้เลยเหรอ อ๋อ ตรงนั้น มันน่าจะมีของให้เก็บปะ พูดถึง อ๋อ <laughs> ลงไปไม่ได้นะ โอเค โทษโทษ แล้วคือเราต้องไปขึ้นบนเกาะแต่เหมือนเราจะโดน warp ขึ้นมาที่สวรรค์ก่อนใช่ไหมเพราะว่าเราโอ๊ยเราตกประตู warp มาเลย แล้วที่นี่นี่คนทั่วไปเขาไม่น่ามากันได้นะ เราต้องมีพลังโอ้ย เราต้องมีพลังเทพแน่ๆเลย ถ้าผมเดา เราจะ เออจะ เออ ทำไมมันไม่ติดวิถามวะ เออ เออจ้ะ น่าสิทำไมมันไม่ติดวิถามมา ย่อ อี ปากเขาให้ เออ ไม่ตายทีวะ ปุ๊บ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 โอ้ท่านี้โคตรเท่เลยเราต้องใช้บ่อยๆแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อกุนเชียง <laughs> ไม่ใช่กุนเชียงกูพูดออกมาได้ไงเนี่ยกุญแจ ตายละ เอาตรงนี้ <laughs> บางทีก็เลิกเป็นคนขี้สงสัยบ้างก็ได้นะ มันไปไม่ได้ไม่ต้องไปหรอก นี่ต้องเอากุญแจไป ก็ลูกกูต้องไขตรงไหนวะเนี่ยอ๋อเหมือนจะนึกออกตรงนั้นปะ เอ้า ไปไม่ได้ ศัตรูมันอ๋อ โง่ทำไมล่ะนี่ไงล่ะ ไขเข้าไป อันนี้ โหภาพสวยนะ ผมว่าผมพูดมา 2-3 รอบแล้วแต่ว่าก็น่าจะพูดอีกคือภาพมันสวยมากเลย พลังงานที่ไหลออกมาจากรูปปั้นเทพธิดากลายเป็นรูปวงแหวนแล้วก็หมุนขึ้นไปบนอากาศ ถ้าเกิดมันมีพลังอำนาจพอที่ทำให้เจ้านี่ขยับได้ มันน่าจะตอบสนองต่อเวทมนต์ของฉันและฉันน่าจะเหยียบขึ้นไปได้นะ อ๋อ โอเค แล้วก็ต้องกระโดดขึ้นไปใช่ปะ ใช่ปะ เวลาเหยียบแล้วมีเสียงตึ้งตึ้งตึ้งด้วยเหมือนเสียงพินเลย พินที่เอาไว้เติมเงินมาเสียทุย <laughs> นี่มันพินโทรศัพท์อ่ะเดี๋ยวนี่ผมว่าผมวิ่งเท่าไหร่มันก็ตกแล้วเนี่ย อ๋อมันหมุนเป็นวงกลมไอ้ห่ากูก็วิ่งไต่ไปเถอะ โอเค มันจะต้องไต่ขึ้นไปอีกใช่ไหม เอ้าแล้วพวกกูวิ่งมาทางนี้มึงกดลงมาทางนี้ไอ้เวน โอเคอ๋อนี่ต้องโดดไปทางโน้นได้ นี่ แล้วก็ ถ้าขึ้นไปนี่ ไม่น่ามีอะไรแล้วล่ะ โอเคไปทางนี้นะ ใช่ปะเฮ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่ เฮ้ย ให้ตายสิไอ้ผมก็นึกว่าต้องโดดไปฝั่งนั้น อ๋อสรุปคือต้องไต่ขึ้นไปใช่ไหม เออใช่ <laughs> ไอ้เวรเอ้ยผมก็นึกว่าต้องขึ้นตรงนั้น เนี่ยเราใช้พลังสโลเวลาไม่ได้อะ ใช้ไม่ได้ก็ไม่ใช้วะ เราเล่น เออใช้ได้ละ วี ไปอย่าง ตีมา ไม่ตีอ่ะ อ๋อ กูสาดักรอมึงตี พอกูนึกว่ามึงไม่ตีมึงก็ตี เวน อย่า อ้าวมันวับหนี ฮึบ วี จ้า ล่วงอ๋อนี่มันวิ่งไต่ได้เนี่ยนะ ย่า ไอ้กุญแจแม็กอันละเก็บไป โอ้โหอันนี้ชวนงงเลยนะเนี่ย <laughs> เอานี่เรา ไต่ขึ้นมาแล้ว โอ้โหแล้วไหนหัวไหนหางวะเนี่ยแล้วกูต้อง <laughs> ไปทางไหน นี่เหรอไม่ใช่ เดี๋ยวขอรับแป๊บหนึ่งอ๋อนี่ไงเจอแล้ว เออ คีย์เอ้ากดผิด ปุ๊บ แล้วไงต่อ หมุนขึ้นไป อ๋อเราก็ต้องสร้างบันไดเสียงไต่ขึ้นไปบนนั้นใช่ปะ โอเคจบละได้มีเดลโอ้โห โคตรกากเลยที่ถ้าตกนี่เริ่มใหม่หมดเลยนะเนี่ย <laughs> ตาย แล้วคือมันตกได้ด้วยไง โอ้ยมุมกล้องวนมาทางนี้ เวลาแบบนี้มันต้องมี monster โผล่มาแล้ว ไอ้พวกนี้ผมไม่เคยมาตีเล่นเท่าไหร่เลยจริงๆมันมีเลือดซ่อนอยู่ด้วยนะมันบางทีมันสุ่มเอ้ยหัวงูเหรอ เป็นหัวงูอีกแล้วเหรอเออ โอ้ ไม่ต้องบอกนะว่าต้องทำไง หนีดิครับถามได้ นี่ วีดอ๋อ มันช่วยเรามันช่วยเรา ถ้าเกิดเราหลบไม่ทันนี่น่าจะโดนไอ้ลูกบอลหานะบี้ตายหาแน่เลย ปุ๊บ วีตึ๊ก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  วิว แล้วใครมันยิงแสงลงมาวะ เทพเหรอ เออจะโอ้โอ้หลบก่อนแสงมาอีก หลบสองต่อ นี่ก็ได้เหรอหลบจากการตีมอนไอ้มอนตีปุ๊บ นี่ถ้ากดพลาดนี่คือตายห่าเลยนะเนี่ย เพราะฉะนั้นอย่าพลาดครับ โอ้ย nice try โอ้โหได้ achievement ด้วยสงสัยจะหลบไอ้นี่ไงหลบไม่พลาดเลยดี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  อ๋อเวิร์ด เนี่ยกูพลาดแล้วเนี่ย <laughs> เราไม่พลาดกันต่อเนื่องนะ โอ้ยนี่กูไปทำอะไรให้ลูกบอลวะเนี่ยทำไมมันต้องมาไล่กูด้วยอ๋อ เอาไม่มีแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาหมดแล้วเหรอโอเคจำ อ๋อวับมาได้ ตกใจ no damage go เอ้าทำไมยังได้ go วะ อันนี้ ชึบ ผมไม่ค่อยจะใช้ท่าเสยเท่าไหร่เลยนะ เวลาตีมันต้องแบบ มันต้องหันทิศทางตรงข้ามกับที่เราล็อกอยู่อะมันต้องล็อกเป้ามันจะได้ใช้ง่าย มาอีกแล้วครับกับ puzzle อ๋อใช่โอเครู้แล้ว โอเคต้องหมุนเชื่อมทางใช่ปะ โอ้มีไอ้พวกนั้นอยู่เต็มเลย มันล็อกให้ไหมอะล็อกให้ดีใจจัง โอเค thank you โอเคเปิดสะพานละ โอ้นี่มันลอยอยู่เต็มไปหมดเลยปะเนี่ย นี่เราเข้ามาเขตตัวเมืองแล้วใช่ปะ มันมีเมืองบนนี้ด้วยเหรอ ก็น่าจะมีแหละมันเป็นเมืองเทพใช่ปะล่ะ อ๋อโอ้โหอันนี้ไม่ได้ตีนานมากเลยนะเนี่ยเอากุญแจมาละ แปลว่าต้องบวกกับ <laughs> โอ้โห อ๋อนี่ต้องไปไล่ตีแต่ละจุดใช่ปะแล้วก็เอา puzzle แต่ละส่วนมาประกอบเพื่อไขไอ้ลูกบอลนั่นมันจะ อ๋อแล้วมันต้องคอยปวดอะไรเงี้ยเหรอ ให้ตายสิ ย่อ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  นี่อะไร นี่ส่วน อ๋อมันมีวง damage บอกด้วยว่าถ้าเกิดยังอยู่ในวงก็น่าจะโดนนะ โอ้โห เอามันทับกันเองได้ด้วยเหรอ โอ้จบ เฮ้ยเกมนี้ดีนะถ้าเสยมันทำให้ศัตรูเสียหลักได้เลย เอา <laughs> เมื่อกี้ผมหลบได้เหรออ๋อหลบลูกบอลมันไม่ได้ไอ้นี่นะอ๋อจะต้องหมุนลืมไปเลยหลบลูกบอลมันไม่ได้อะไรวะ ไม่ได้ witch time แต่ว่าหลบมอนมันได้นะตายไป โอเค เอ้า นี่ผมอ๋อกดเก็บอะไรมานะ โอเคไปเก็บหมัดมันมานะ ไม่น่าเก็บอะไรมันทิ้งได้ไหมเนี่ย <laughs> เก็บมาแล้วแบบช้ามาก เอาส่วนนี้มาประกอบกันเพื่อ อะไรไม่รู้ นี่นะ โอ๊ยโอ้โหว่าแล้วว่าพวกมึงต้องโผล่มา <laughs> ได้ เดี๋ยวนะ โอ้โห โอ้โชคดีนะเราแค่เสียหลักแต่ว่าไม่ถึงกับโดน damage นะ ย่อ มาบอกเลยว่า no damage แปะ จริงๆยิงมันก็ได้นะ <laughs> ยิงมันเสียเวลาแล้วมันก็ใช้เปลืองด้วยจริงๆแต่จริงๆมันก็ซ้อนกันอยู่เป็นชั้นๆสองชั้นแหละหมายถึงมันมีเกรดซ้อนกันอยู่อ่ะมันใช้มันก็ใช้ได้เรื่อยๆแต่ถ้าไม่ใช้มันก็แบบตันไงก็ใช้ไปเถอะ มึงกูจะพูดบนไปโอ้ยโอ้โหมึงมาอีกแล้วมึงอีกไรหน้าหมา จะปุ๊บ นะต้องการจังหวะดีๆโอเค มุย โอเคเกมนี้ถ้าเกิดการจังหวะดีๆไม่มีอะไรยากฮะ จ่อ เจ้าคนดูบอกมึงบอกตัวเองเถอะ ย่อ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 ปุ๊บ ย่อ เอ้ากดผิดปุ่ม <laughs> แล้วเป็นปุ่ม B ไงผมก็ไม่ชิน เรียบร้อย no damage ไปดิ ไม่น่านะ ไม่น่าจะโดน damage แล้วเปล่าโดน <laughs> แล้วก็แพลตินัมนะ ขายเข้าไป สอดเข้าไปในรู จริงๆผมว่าจะสำรวจแถวนี้อีกหน่อยนะว่ามันอาจจะมีไอ้กล่องๆพวกนั้นอีกก็ได้ แต่ดูแล้วคงไม่น่ามีนะ แต่ว่าตามหลักแล้วอ่ะเมืองในเมืองแบบเนี้ย ตามสไตล์ผู้สร้างเขาน่าจะใส่มาไว้แต่ไม่น่ามี โอเคพูดให้มันเสียเวลาทำไมเนี่ยอ๋อ อ๋อนี่คือเราโดดแล้วเราจะยึดเลยใช่ปะได้ยึดแล้วไม่คืนนะ เอ้ยตกใจโอเคว่าจะปุ๊บ นี่ต้องมีอะไรโดดมาดักหน้าแล้วเนี่ย ไม่ได้แอมโอ้ยวิทาโหไม่ได้เก็บมานานมากแล้วเนี่ยผมน่าจะไปซื้อกับโรดันให้เต็มๆเลยแล้วดูตังค์นี่ <laughs> ตังค์มี200,000 กว่าไม่ได้ใช้เลย คือผมเป็นคนที่เวลาเล่นอะไรที่มันต้องเก็บตังค์แบบนี้ผมแม่งชอบจะไม่ใช้เว้ยสุดท้ายว่าจบเกมเอ้าตุนไปเยอะไม่ได้ซื้ออะไรเลย เกมนี้ก็อาจจะเป็นทำนองเดียวกันผมซื้อมาแค่หลบหลีกทางกลางอากาศแค่นั้นเองที่เหลือไม่ได้ซื้ออะไรแล้ว โอ้โห นี่มันเรืออาร์คแม็กซิม <laughs> จากวันพีชแน่นอน ไม่พายเหมือนกันด้วยหน้าเป็นเทพเหมือนกัน Kinship Powers Kin นี่มันแปลว่าญาติใช่ไหม ญาติสนิทเหรอเรือรวมญาติ <laughs> เวลาใส่โอ้โหแม่งมี missile ด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้ โอ้เอามีสองลำเหรอเนี่ย โอ้โหแล้วกูต้องบวกมึง ไม่มันน่าจะอ๋อ คือยังไง <laughs> คือผมต้อง กระโดดหรือว่าจับแล้วก็เหวี่ยง คืนขึ้นไปใช่ไหม อ๋อ กูก็ตีไม่ธรรมดาเนี่ย <laughs> คิดอะไรมันยุ่งยากวะหยอ หยอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห พังโอ้แต่ missile มันถ้าไม่หลบนี่คือตายห่าเลยโคตรแรงแรงมากๆจะ เอา แล้วไงต่อ เอาโอ้โหมันจะออกมาล็อกได้ด้วยเนี่ย จะ เอา เฮ้ย แม่งเสีย self ว่ะ คือมันไม่ควรนะ กูยิงมันก็ได้หมั่นไส้ไม่ทำอะไรไม่ได้กูยิงแม่งจะ ยิงแม่งให้หมดยิงให้หมดยิงแม่งเดียวอะมึงไม่โดดมากูยิงอย่างเดียวอะ ดิ้นไปเดี๋ยว โอ้โหหลบทันเว้ย เรียบร้อย ไม่เข้ามากูยิงอย่างเดียวอะ โอเค มันต้องกระโดดไปหาไม่เอาไม่อยากโดดไปแล้วโดดไปแม่งตกแล้วเสียเลือดฟรี ปุ๊บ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 ล็อกเป้ายิง อ่ะกูยืนยิงเนี่ยมึงไม่มากูก็ยืนยิงอยู่อย่างเงี้ยอ่ะมึงก็สายไปสายหัวดักแดกไป พังไป โอ้โหโอ้โหคืนเลือดมาให้กูนิดหนึ่ง ตายแผ่นดิสโอ้โหไม่ได้แผ่นดิสนานมากเลยนะ ปุ๊บ จริงๆผมอยากจะซื้อบัตรไอ้นี่นะซื้อเลือดสำรองไว้แหละน่าจะซื้อไว้รอเจอโรดันก่อนแล้วกันก็คือตายแล้วแบบใช่โอ้โห damage 2003ไอ้ห่าแม่งยิงโคตรแรงเลยเพราะว่าบางทีคือแบบอย่างเอ้า จะให้กูได้พูดไหม ไอ้ part ที่แล้วตอนที่มันตบบอสฉากสุดท้ายอะใช่ป่ะมันมี3ตัวแล้วคือผมฆ่าตัวสุดท้ายแม่งเกือบตายอยู่แล้วอีกนิดเดียวถ้ามันตายก็จบฉากเลยเว้ยไอ้ห่าแม่งเลือดไม่พอแล้วแบบโอ้โหมันก็รวมร่างมันก็ฆ่าผมตายแล้วก็ต้องสู้ใหม่แล้วแม่งรวมร่างกันอีกไงโคตรเสีย self เลยคือถ้าตอนนั้นมีเลือดสำรองไว้ก็ไม่ต้องเสียเวลาแล้วว่า คือไอการใช้เลือดสำรองกับการตายเนี่ยมันมีค่าเท่ากันเลยนะเพราะว่ามันเป็นโอ้โห เพราะว่ามันไอ้นี่เหมือนกันอะไรวะเสียแบบเต็มหลอดเหมือนกันไอ้นี่มันน่าจะทะลุได้ไหม ไม่รู้ว่านี่มันก็เป็นหัวอีกทีแต่ผมไม่เสี่ยงแล้วกัน อ๋อทะลุได้โอเคได้งั้นกูทะลุแล้วกัน จะแบบ จะแบบอ๋อหลบก็ได้นะทะลุก็ได้ โอเค การที่เรากดยาใช้ยา auto อ่ะที่มันเติมให้ครึ่งหลอดอ่ะกับเราตายมันจะเป็นเต็มดวงเหมือนกันแต่ถ้าเกิดกดแค่ยาเล็กๆก็จะเป็นครึ่งดวงนะ ไอ้รูปหัวกะโหลกตอนท้ายที่เราถามมันถามว่าเราใช้ item ไปได้ไปไหมอ่ะโอ้อันนี้กูไม่ชนโอเคมันบังคับให้ลงตรงนี้ โอ้โหเนี่ยมันชอบแบบ โอ้ตาย <laughs> กลัวงานนี้ตาย <laughs> มันชอบแบบวางตำแหน่งแล้วเราโดนเลยมาถึงก็โดนเลยแบบเนี้ย แบบคือมอนมัน ตีกันเร็วมาก จริงๆเราก็ตีเร็วแหละ โอเค แค่ต้องหลบให้ได้เท่านั้นแหละโอ้โห เอาไม่ได้เฉย ยอ หน่อยแล้วกัน โอ้โหนี่มันมา S&M แบบนี้ไม่น่าจะทรมานนะ ตัวระเบิดเลย โอ้โอ้ ใจเย็นใจเย็นอย่าโหดกับเราอย่าโหดกับเราเลยขอร้อง โอเคมี กระจุยไปดิ โอ้มีไทยนี่ด้วย วู้ มา วู้เดอะดิฟเป็ดคัทโอเคน่าจะเป็นชาร์จจากการที่ผมอู้ตกใจตกใจเอาตัวระเบิดเป็นการชาร์จดาวและฟันนะ โรดันมึงอยู่ไหน <laughs> กูจะตายแล้ว โอ้โหตกไปนี่ผมว่าตายว่ะเฮ้ย ชิบหายแล้วโรดันแม่งไม่น่ามาเปิดร้านบนสวรรค์แน่เลยว่ะนี่มันสวรรค์แล้วร้านแม่งอยู่ในนรกไง ตายหาแล้ว โดน damage เป็นโอ้โห800แล้วดูเลือดดิแม่งตัวโอ้โหแม่งต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย อ๋อเข้าใจละ โอเค โอ้เสียหลักเสียหลัก เอ้ยเจอโรดันโล่งอกหน่อยอ่ะผมยอมใช้ยาก็ได้วะ กลับมาแล้วไปโอ้ยตกใจตกใจ เฮ้ยมาถึงก็เล่นอ๋อไม่ใช่โอ้ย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  มันเป็นคนขี้ตกใจง่ายจังวะเอ้ยโอ้มีมอนผมมาด้วย เรียบร้อย อันนี้เราต้องไปตรงไหนอะ ต้องข้ามสะพานสายรุ้งไปใช่ไหม สะพานไบฟรอส อันนี้ตีแล้วมันน่าจะมีมอนออกมา ขอเพลงที่มันมีมอนออกมา ควง โอเค ย่อย่อ มากูทรมานมึงเลยแล้วกัน <laughs> ขี้เกียจรอ ตัดหัวแม่ง พร้อยโอ้โหเพียแพลตินัมว่ะไม่ได้เหรียญนี้มานานมากแล้วนะเนี่ย โอเค ไอ้ถ้าตีก็น่าจะมีมอนโผล่มาเอ้าไม่มีละโอเค ตีไปเถอะเผื่อจะมีของลอยออกมา แล้วผมรู้แล้วไอ้วิชาที่ขายในร้านโรดันมันเพิ่มได้แค่ถึงจุดหนึ่งเท่านั้นเว้ยถ้าเกิดเราตันแบบตันจากการซื้อในร้านมาแล้วเราจะซื้อไม่ได้อีกแล้วผมกดซื้อไป 2 3 4 แม่งโคตรเสียดายตังค์เลยตั้ง 60,000 น้ำตาจะไหล นั่นแหละที่เหลือเราก็ต้องเก็บเอาตามฉากนะ เอาแล้วกูต้องไปทางไหนต่อวะเนี่ย ชิบหาย นี่ไงต้องขึ้นมาบนนี้โถเอ้ย โอเค อ๊บต้องวางมาบนนี้ ผมก็หาทางไปเฮ้ยว่ามันอยู่ไหน เฮ้ย อาชิบ อาชิบ โอ้โห นี่ถ้าโดดพลาดได้ตายเลยนะเนี่ย นี่เราหัวทิ่มได้ไหม หรือว่าเท้าเราติดแรงดึงดูดแบบว่าเราหมุนทางไหนก็ไม่เป็นไร โอเคมาละ มาถูกทางมาวะเนี่ย เออถูกละโอ้ยโอ้ยโอ้โห ตายแล้วแบนเป็นกระดาษเลยนะโอ้ยตายแล้วมุกนี้ แต่มัน เลือดมันก็ลดมาเยอะนะ โอ้ ตายแบนเป็นกระดาษเลยมุกนี้ก็ได้เหรอ อ๋อนี่โดดเป็นจังหวะเพลงได้ด้วยโอเค อ๋อเรามาตรงนี้ละ โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้โหโอ้โอ้โหมึงจะกระแทกอีกนานไหมเนี่ยอ๋อหมดละ นี่ต้องมีมอนโผล่มาแน่ๆไม่มีวะมากูไม่ตีแล้วก็ได้เสียเวลา เออก็จะหาทางไปเจอ อ๋อโอเค ผมอยากรู้มากเลยว่าไอ้ลมหาเนี่ยมันฆ่าได้ไหมไม่น่าได้เพราะมันเป็นสายลมโอ้จะ ดูดีมันก็เป็นโอ้โห กวนตีนรถเนี่ยกวนตีนแล้วเนี่ย แต่เราสามารถหลบเพื่อเปิดวิชามได้นะ แต่ว่าเราไม่น่าฆ่ามันได้ มันมีเป็นอุปสรรคกวนตีนเล่นเฉยๆโอ้ลานขว้างแบบนี้มันต้องเจอบอสแล้ว ไม่บอสก็มอนธรรมดา อย่าบอกนะว่าในนี้มันเป็นบอส <laughs> มันเป็นบอสจริงๆอะ โกเลมอ๋อแล้วเขาเอาเขาดีไว้ มันเป็นโกเลมนี่เอง นั่นไง โอ้ my god โอ้จะพวก โกเลมนี่จริงๆผมเคยเข้าใจว่ามันหมายถึงไอ้ตัวหินก้อนยักษ์ๆตัวใหญ่ๆนะแต่ว่าจริงๆแล้วอะโกเลมมันคือรูปลักษณ์แปลงหมายถึงรูปมันคือตัวที่สามารถแปลงเป็นอะไรก็ได้อะนั่นคือความหมายของโกเลมนะฮะ ใช่เปล่าไม่รู้แต่เพราะว่าผมเคยเห็นโกเลมที่มันไม่ใช่หินนะ <laughs> งั้นแปลว่าโกเลมมันก็น่าจะเป็นไอ้นี่แหละคือมันแปลงเป็นอะไรก็ได้ โอ้โหสู้ยากว่ะ แล้วผมเปิดวิชาไม่ติดเลยเฮ้ยไม่รู้จังเอ้า กำลังจะบอกว่าไม่รู้จะเอาจังหวะไหนมาตีมัน <laughs> เพราะว่าผมไม่รู้ pattern การตีมันเลยไงแกรู้ละ โอเคลบ อ๋อนี่ลูกอยู่นี่โอเค เอาจะโอ้โหตาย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 แล้ว งานนี้ต้องได้บรอนซ์ไม่ก็ได้ stone แน่เลย โอเคไอ้ล่างมือเนี่ยมันน่าจะตีง่ายสุด เพราะว่ามันตีผมไม่โดน เอาจะ แม่งลอยเล่นลอยกลางอากาศมันก็โอ้ยมันเหมือนละย่อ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 เอ้ยไคลแม็ก เรียบร้อย อันนี้เรียกอะไรเอาเรียกหมัดอ๋อถ้าเรียกหมัดแปลว่า อ๋อ มีการเด้งด้วยนะ ตายเกมนี้นี่มันบันเทิงจริงๆให้ตายเลยเอา ตายแล้วปีช่วงปีพักเบรกด้วย บันเทิงสุดๆ ไป นี่หัว10แล้วนะเนี่ยสู้เยอะเหมือนกันนะฉากนี้ เดี๋ยวผมว่าผมเห็นอะไรตรงนี้ นี่มีของซ่อนอยู่ ย่อย่อย่อ อ๋อ Treasure Collector นักรวบรวมสมบัติ ดีดีดี Broken Wish Heart ขาดอีกอันเดียวก็ไอ้นี่ละเติมขีดจำกัดของสายเลือด <laughs> เพิ่มขีดจำกัดของสายเลือดได้ แตกแตกแตก อ้าว จบ chapter ละ โอ้ ยาวนานเหมือนกัน มีอันนึงเป็น pure platinum ด้วยเขาแจ๋งเลยโอ้โห damage 5,600โอ้โห ไว้ดีว่ะผมกดยาใหญ่ไปใช่ป่ะผมนึกว่ายาใหญ่มันจะเป็นเต็มลูกกะโหลกนะแต่ว่ายาใหญ่กับยาเล็กก็แค่ครึ่งกะโหลกเหมือนกันงั้นผมเดี๋ยวผมใช้ยาใหญ่ไปตลอดดีกว่าวะ <laughs> แม่งถ้าเกิดตายแล้วไปใช้ไอ้เนี่ย ไอ้อะไรว่ายา auto แล้วมันไม่คุ้มไง มาตอนนี้เรายังคงอยู่บนสวรรค์อยู่นะครับ จริงๆเมื่อกี้มันมีเรื่องนึงที่ผมนึกออกแต่ผมไม่ได้บอกเว้ยคือไอ้ที่เมื่อกี้มันเหมือนที่ที่เราเคยไปตอนเจอไอ้มังกรสองหัวเลยแต่ว่ามันไม่ใช่บนสวรรค์นะแต่ว่าสถานที่มันคล้ายมากเป็นบนสถานที่ในอดีตอะโอเคต่อไปเป็นบท10ใช่ป่ะสวรรค์ ทะเลแห่งดวงดาวโอ้โหชื่อตอนเพราะวะ อุ๊บสะอึกก่อน เอาละครับเดี๋ยวผมขอพักไปที่ part นี้ก่อนแล้วกันนะถ้าดูแล้วชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์แล้วก็ติดตามต่อไปนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยอ๋อแล้วก็ถ้าดูแล้วมีความคิดเห็นติชมหรือว่าอยากจะพูดคุยอะไรกันเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะผมไม่ว่าอะไรผมไม่กัดอยู่แล้ว <laughs> จริงๆผมเป็นคนชอบอ่านคอมเมนต์ด้วยโอเคงั้นก็ไว้เจอกัน